แจ้งข่าวดีหมายกำหนดการพระราชกิจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ ช่องสิรินุ่น Channel มาแล้วค่ะ มาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆให้รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะคะ ไปฟังข่าวด้วยกันค่ะ ข่าวดีมาแล้วสำหรับทุกท่านรอคอยค่ะ พี่น้องชาวไทยค่ะ หมายกำหนดการพระราชกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จออกงานพร้อมด้วยพระบรมสานุวงศ์ทรงประกอบพระราชพิธีสังเวยพระป้าย เนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2564 ในวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นข่าวที่ดีมากค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยรอคอยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อนกำลังใจให้ช่องสิรินุ่น Channel ค่ะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ